กลับมาช่วงนี้นะครับไปดูเหตุการณ์ที่มีคนร้ายฮะใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก กราดยิงเข้าไปในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งเป็นเหตุทำให้เสมียนของอู่นะครับแล้วก็มีช่างคนหนึ่ง
ค่ะ
ขอแพ้เสมียนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ช่างเนี่ยบาดเจ็บคือหลบได้แล้วก็ตำรวจก็ออกหมายจับฮะออกหมายจับเป็นแฟนเก่าของเสมียนท่านนี้ที่เสียชีวิตนะฮะเป็นผู้หญิงแล้วก็ออกหมายจับอีกสองคนที่เกี่ยวข้องวันนี้มีหนึ่งคนครับเดินทางมามอบตัวแล้วก็มายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีที่มีการอุ้มแฟนของเสมียนท่านนี้ไปก่อนหน้านั้นครับ
ค่ะคนที่เข้ามามอบตัวเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนนะคะคือคุณเกรียงไกรกันทิยะอายุสามสิบสี่ปีค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนซุ้มเกรียงไกรม้าบินอยู่ที่จังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแต่ที่มามอบตัวกับตำรวจในวันนี้นะคะเขาก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุค่ะที่มามอบตัวก็คือต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับนายเอกทัศน์และตัวของผู้เสียชีวิตคือคุณเกศสุดาตั้งแต่เคยทำงานอยู่ด้วยกันมาแล้วที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนเมื่อหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็มายืนยันความบริสุทธิ์นะฮะบอกว่าคดีที่มีการอุ้มตามหมายจับเนี่ยตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็การกราดยิงเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ประการใดถึงแม้ว่าจะรู้จักกับนายเอกทัศน์ผู้ต้องหาอีกคนตามหมายจับรวมไปถึงนางสาวเกศสุดาซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตก็ตามนะครับส่วนตอนนี้นายเอกนัทขอแพ้นายเอกทัศน์แล้วก็นายพระนัทกรก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนขณะที่พลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็บอกว่าประเด็นนี้ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวครับแต่ยังไม่ได้บอกยังไม่สามารถบอกได้ฮะว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวด้วยหรือไม่นะครับก็มั่นใจว่าจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้ครับ
ซึ่งทางตำรวจก็ยังคงให้น้ำหนักเรื่องของประเด็นชู้สาวนะคะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะเลิกกับแฟนเก่ามาได้สามเดือนเองค่ะ
ครับ